วันนี้เรามาทำเมนูผัด พริกขิงกันนะคะ ผัดพริกขิงปลากันนะคะ ปลาทอดกรอบนะ เรามีส่วนผสมอะไรบ้าง มีพริกแกงนะคะ มีพริกแกงอัตราส่วนแปะอยู่ใต้คลิปนะคะ มีพริกแกง มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำปลานะ มีน้ำปลานะคะอัตราส่วนของพริกแกงตำยังไงใส่อะไร เดี๋ยวแปะใต้คลิปนะคะ มีกระชายนะคะ เดี๋ยวเราหั่นฝอยนะคะ ใบมะกรูดเดี๋ยวเราหั่นฝอยนะคะ แล้วเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาช่อนนะคะ หั่นชิ้นบางๆ แล้วเราชุบแป้งทอดนะคะ ชุบแป้งทอดนี่แป้งกรอบนะคะ อัตราส่วนแปะอยู่ใต้คลิปนะคะ เราไปทอด ปลารอกันเลยนะคะ แล้วเรามาหั่น เราหั่น กระชายและใบมะกรูดเลยนะคะ วิธีการหั่นกระชายนะ เราใช้กระชายสดมาเลยนะ เราหั่นเองดีที่สุดนะคะ กระชายที่บ้านเราก็มีนะ เราหั่นฝอยนะคะ เราหั่นฝอยแบบนี้นะคะ ให้เป็นเส้นฝอยๆนี้เลยนะคะ วิธีการหั่นกระชายนะ เราหั่นกระชายให้หมดเลยนะคะ กระชายนี่ส่วนสำคัญเลย เราล้างน้ำ มาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นฝอยเลย แล้วใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดวิธีหั่นของเราก็เราแกะ เส้นกลางออกนะ แบบนี้นะคะ แกะเส้นกลางออก แกะเส้นกลางออกแล้วเราพับนะคะ หั่นฝอยแบบนี้นะ วิธีการทำ หั่นใบมะกรูดให้ได้ผลนะคะ กลิ่นเขาจะออกดีมาก แล้วสวยงามนะคะ เวลาเราโรยหน้า หั่นเป็นฝอยๆอย่างนี้เลยนะคะ รอไว้ เราไปทอดแป้งรอเลยนะคะ ไปทอดปลากับแป้งกรอบรอเลยนะคะ ช่วงนี้เราหั่นกระชายไว้เยอะๆนะคะ หั่นกระชายไว้รอเยอะๆเลย ใบมะกรูดเราเอาไส้กลางออกนะคะ เส้นกลางออก เราไปดูทอดปลากันเลยนะคะ ปลาทอดของเราเราชุบแป้งบางๆมานะคะ แล้วเราใช้ใบตองรองข้างล่างเลยนะ ปลาเราจะไม่ติดกระทะเลยนะคะ จะเป็นชิ้นกรอบเลยนะ เราทอดอย่างนี้นะคะ ปลาเราจะเป็นชิ้นสวยเลยนะคะ เรารอปลาเราทอดกรอบแล้วเรามาผัดพริกแกงกันนะคะ นี่นะคะ ชิ้นปลาทอดของเราสวยงามนะคะเรารอให้กรอบนะ เรารอให้กรอบ เพราะว่าผัดพริกขิงเนี่ยปลาฟูกรอบจะอร่อยมากเลยนะคะ เราปรุงรสตามที่เราต้องการนะ เรารอให้กรอบแล้วเราจะเด็ดน้ำมันแล้วเราผัดพริกแกงกันเลยนะคะ ปลาของเราเป็นชิ้นสวยงามนะคะ เพราะปลาเราไม่มีก้างเราแล่ก้างออกหมดแล้วนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆเลย เราได้ชิ้นปลามาเต็มเลยนะคะมาเป็นชิ้นสวยเพราะเราแล่ปลาช่อนมานะคะ แล่มาเป็นชิ้นบางเราไม่มีก้างนะ เราทอดลักษณะนี้เราจะได้ชิ้นปลาเต็มเนื้อไม่หายเลยนะคะ เนื้อไม่หาย เราไปผัดพริกแกงกันค่ะ เราใส่พริกแกงน้ำมันร้อนเราใส่พริกแกงในกระทะเลยนะคะ ไฟอ่อนๆพริกแกงเนี่ยเราผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมเลย แรกๆเราเติมน้ำลงไปนิดนึง เพื่อให้พริกแกงละลายนะคะ แล้วเรายีพริกแกงให้ไปรอบๆกระทะเลยนะ เทคนิคการทำแกงทุกอย่างเนี่ย พริกจะต้องสุกก่อนนะคะ เราถึงจะใส่อย่างอื่นทีหลัง เพราะว่า เราถึงมารวมๆใส่เลยทำยังไงแกงก็ไม่อร่อยนะ มีเทคนิคอีกนะ การจะทำให้พริกสุกเนี่ย เรายีพริกไปข้างๆกระทะนะคะ เขาโดนกระทะร้อนๆหรือโดนหม้อร้อนๆที่เราผัดเนี่ยทำไมคนโบราณชอบใช้กระทะผัด เพราะกระทะเนี่ยจะเป็นกระทะเหล็กนะคะ คนโบราณอ่ะ กระทะเหล็กเนี่ยทำอาหารอร่อยมาก เขาจะตึงความร้อนได้ดีนะคะ แล้วอาหารจะไม่ค่อยไหม้นะคะ จะหนา เนี่ยเรายีพริกแกงไปรอบๆกระทะนะคะ ให้พริกแกงสุก พริกแกงสุกเสร็จเราถึงจะใส่ปลาลงไปนะ เพราะปลาเราจะแกงอันนี้จะไม่มีน้ำนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาที่เรามีนะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ แต่พี่จำปันเน้นไม่ใส่ผงชูรสนะ คิดรสชาติของอาหารจะออกมาอร่อยนะ เดี๋ยวเราผัดพริกแกงไปให้สุกเลยนะคะ พอพริกแกงของเราสุกนะเราสังเกตได้เลยนะ พริกของเราจะเป็นลักษณะนี้นะสุกใสนะ พริกแกงของเราสุกเราเติมปลาลงไปเลยนะคะ เขาจะเกาะเนื้อปลาอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวพอพริกเกาะเนื้อปลาอย่างดีแล้ว เราค่อยใส่เครื่องปรุงทั้งหลายลงไปนะคะ แล้วเราเติมกระชายลงไปเลยนะคะ ใบมะกรูด เครื่องปรุงที่เรามีที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำปลา นะคะ คนให้เข้ากัน เห็นไหมคะพริกผัดพริกขิงของเราพริกเกาะดีมากสวยสีใส เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟตักใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะผัดพริกขิงปลาฟูของเรา น่าทานมากๆเลยนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ